สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาถึง ช่วงเกือบสุดท้ายของพระธรรมโรมแล้วนะครับซึ่งพระธรรมโรมเองนั้นมีทั้งหมด16บทและวันนี้ก็มาถึงในบทที่16ในส่วนที่เป็นข้อที่1จนถึงข้อที่24ซึ่งในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ดูเหมือนว่าเป็นช่วงเวลาที่เป็นเหตุการณ์ที่อาจารย์เปาโลเองนั้นได้พูดถึงรายชื่อหลายๆบุคคลนะครับซึ่งได้เข้ามามีส่วนในการร่วมรับใช้กับอาจารย์เปาโลนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลเองนั้น ต้องการที่จะให้พี่น้องที่ <coughs> โรมเองนั้นได้เห็นถึงภาพของความเป็นชุมชนของพระเจ้าเป็นชุมชนที่อยู่ร่วมกันในการสนับสนุนซึ่งกันและกันในการเป็นพยานในการร่วมกันรับใช้มีบุคคลต่างๆซึ่งเป็นบุคคลที่ทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง เป็นคนที่เป็นคนโสดหรือเป็นครอบครัวมีส่วนในการรับใช้พระเจ้าในบทบาทที่แตกต่างกันนี่คือภาพที่งดงามมากๆครับสำหรับ ชุมชนของพระเจ้าและนี่คือภาพที่เราเองนั้นก็อยากจะเห็นเกิดขึ้นในคริสตจักรของพระองค์พี่น้องครับหนุนใจพี่น้องตรงที่ว่าชีวิตของเราเองนั้นไม่ได้อยู่บนโลกนี้และเป็นผู้เชื่อและดำเนินชีวิตเพียงแค่เรากับพระเจ้าเท่านั้นแต่เราเองนั้นยังมีชีวิตระหว่างเรากับพระเจ้าและเรากับพี่น้องเพื่อให้อะไรครับเพื่อเราเองนั้นจะรับการเสริมสร้างซึ่งกันและกันในเวลานี้อาจารย์เปาโลเองนั้นได้ให้ภาพของเพื่อนผู้รับใช้ทหารผู้ร่วมรับใช้ในองค์พระเยซูคริสต์ ในบทบาทต่างๆมากมายนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเองนั้นได้ข้อคิดตรงที่ว่า เราอาจจะมีความแตกต่างกัน เราอาจจะมาจากคนละที่คนละทางแต่สำหรับแผนงานของพระเจ้าเราทั้งหลายเป็นครอบครัวเดียวกันเองเราทั้งหลายเป็นครอบครัวที่จะคอยสนับสนุนกันเราทั้งหลายเป็นครอบครัวที่จะคอยดูแลซึ่งกันและกันและนี่คือภาพของครอบครัวใหญ่นะครับที่อาจารย์เปาโลเองนั้นกำลังนำเสนอ รายชื่อของบุคคลต่างๆที่ อาจารย์เปาโลเองนั้นได้กล่าวในขณะนี้นะครับ และมากไปกว่านั้นสิ่งที่อาจารย์เปาโลเองนั้นเนี่ยได้กล่าวในพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่เพียงแค่รายชื่อของบุคคลหน้าที่และมีการมีส่วนร่วม นะครับของบุคคลต่างๆ <coughs> นะในการงานที่พระเจ้ามอบหมายให้กับชีวิตของอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลเองนั้นยัง ทิ้งในเรื่องของ คำเตือนสติให้ระมัดระวังที่ปรากฏอยู่ในข้อที่17กับข้อที่18เองนั้นเนี่ยอาจารย์เปาโลเองนั้นก็เตือนครับว่าท่ามกลางผู้เชื่อเองนั้นไม่เพียงแค่มีผู้เชื่อที่รักพระเจ้าเท่านั้นแต่ยังมีผู้ที่แอบอ้าง นะครับและเข้ามาบิดเบือนคำสอนของพระเยซูคริสต์เข้ามาบิดเบือนความจริงของพระเยซูคริสต์ ซึ่งในที่นี้อาจารย์เปาโลบอกว่าอะไรครับข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านให้สังเกตดู ให้สังเกตดูอะไรครับดูผู้ก่อเหตุวิวาทและผู้ที่ทำให้คนอื่นเองนั้นหลงไปจากคำสอน นะที่อาจารย์เปาโลเองนั้นได้สอนคือความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้า อาจารย์เปาโลเองนั้นให้สังเกต2กลุ่มคนด้วยกัน กลุ่มแรกคือคนที่ก่อให้เกิดความวิวาทเข้ามายุแยงตะแคงรั่ว เข้ามาทำให้เกิดการแตกแยกกันในชุมชนของพระเจ้า เข้ามาและเข้ามาติฉินนินทา เข้ามาเพื่อที่จะทำให้เสรีภาพนะในการเดินไปกับพระเจ้านะครับ บิดเบือนไปจากความจริง นำข่าวประเสริฐอื่นเข้ามา ซึ่งมันไม่ใช่ข่าวประเสริฐ แต่นำความเท็จเข้ามานะครับ นั่นคือสิ่งที่เราเองนั้นต้องสังเกตนะ และอาจารย์เปาโลเตือนว่า และเมื่อเราเจอกลุ่มคนเหล่านี้ที่ก่อให้เกิดความวิวาท หรือกลุ่มคนที่ สอนผิดไปจากพระวจนะของพระเจ้าเองนั้น ให้เราเองนั้นตีตัวออกห่าง อย่าเข้าใกล้ชิด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนกับเชื้อเพียงเล็กน้อยที่เมื่อรับเข้ามานั้น มันจะบั่นทอนทำให้ชีวิตของเราเองนั้น เป็นชีวิตที่ไม่เข้มแข็ง หรือทำให้ชีวิตของเราเองนั้นหลงออกไปจากความจริงของพระเจ้า อาจารย์เปาโลนั้นชี้ถึงลักษณะของกลุ่มคนเหล่านี้คืออะไรครับ เป็นคนที่มุ่งหวังเพื่อปากท้องของตนเอง เพื่อประโยชน์ของตนเอง คนกลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นแบบไหนครับ จะมาด้วยวาทศิลป์นะ มาด้วยคำพูดที่ดูดีดูไพเราะดูอะไรฟังแล้วแบบเคลิบเคลิ้มนะ แล้วก็ชักจูงคนที่ซื่อ อาจารย์เปาโลใช้คำนี้ซื่อนะก็คือว่าไม่ทันเกม ไม่ทันเขานะถูกหลอกถูกชักจูงนะด้วยคำพูดอันหอมหวาน สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นคือยาพิษ พี่น้องครับหนุนใจพี่น้องครับ นี่คือชุมชนของพระเจ้า เราเองก็ต้องอยู่ร่วมกัน และคอยดูแลซึ่งกันและกัน คอยสอดส่องดูว่ามีคำสอนเท็จเข้ามาในท่ามกลางเราไหม มีการที่ทำให้เกิดการวิวาทหรือการแตกแยกเกิดขึ้นที่เข้ามาในคริสตจักรของเราไหม นั่นคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง เราต้องคอยสอดส่องซึ่งกันและกันนะครับ นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลนั้นเตือนนะท่ามกลางชีวิตของผู้เชื่อท่ามกลางเราทั้งหลาย <coughs> ท่ามกลางเราทั้งหลายนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ และอาจารย์เปาโลเตือนสุดท้ายบอกว่าอะไรครับ ขอให้เราเองนั้นเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการดี และทึ่งในการชั่ว โอ้โหนะเป็นคำพูดที่ กระแทกใจหน่อยนะครับ ก็คือว่าเชี่ยวชาญนะเป็นคนที่รู้ว่าความดีเป็นอย่างไร และเป็นคนที่ทึ่งในเรื่องของความชั่วก็คือว่า ไม่มีความชั่วอยู่ในความคิด หรือทำชั่วไม่เป็นอะไรเงี้ยนะเป็นภาพว่าโอ้โหทำชั่วไม่เป็น เราต้องเป็นคนแบบนั้นนะครับนะไม่ใช่บอกโอ้พอพูดถึงเรื่องของความชั่วนี่เชี่ยวชาญเหลือเกินพอพูดถึงความดีโอ้โหเราไม่รู้จะทำยังไงนะทำความดีนะครับ นั่นไม่ใช่คนของพระเจ้าเพราะเราเองนั้นเมื่อเราเป็นคนของพระเจ้าเราก็จะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการดีเหมือนดังที่พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ประกอบกิจอันดีในชีวิตของเราทั้งหลายเราก็จะเป็นคนที่ประกอบกิจอันดีในชีวิตของเราและของผู้อื่นนะครับและเรื่องของการชั่วต่างๆความบาปต่างๆนั้นมันจะไม่อยู่ในความคิดของเรานะเราเองนั้นจะปฏิเสธความชั่วต่างๆความบาปต่างๆออกไป นะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์เราเองนั้นก็หนุนใจเราทั้งหลายเพราะว่าอะไรครับเราทั้งหลายคือบุตรของพระเจ้าและเรากำลังเป็นผู้ที่จะเป็นผู้ที่มีชัยชนะร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลพูดตอนท้ายบอกว่าไม่ช้าพระเจ้าแห่งสันติสุขจะปราบซาตานให้ยับเยินนะครับลงใต้เท้าของพวกท่าน ชีวิตของพี่น้อง กำลังถูกสร้างขึ้น ในทางความจริงของพระเจ้าขอให้เราเองนั้นรักษาชีวิตที่ถูกต้องอย่างนี้เสมอไปที่จะเชื่อฟังพระเจ้าที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะรักษาชีวิตอันบริสุทธิ์มอบถวายแด่พระเจ้าไม่เพียงแค่ตัวเราเท่านั้นแต่ที่เราจะสอดส่องดูแลเพื่อนผู้รับใช้พี่น้องของเรานะครับให้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าให้รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลเองนั้นก็หนุนใจและทิ้งท้ายด้วย บุคคล ที่เข้ามามีส่วนร่วมกับพระราชกิจของพระเจ้าผ่านชีวิตของอาจารย์เปาโลพี่น้องครับเราทุกคนนะครับเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันในพระราชกิจของพระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐหนุนใจพี่น้องที่เราเองนั้นจะอยู่ร่วมกันในพระคุณของพระเจ้ารักษาชีวิตที่บริสุทธิ์มีชีวิตที่อยู่ในความเชื่อฟังพระเจ้าตลอดวันคืนชีวิตของเราระมัดระวังนะครับที่จะไม่ให้เกิดการวิวาทแตกแยกระมัดระวังคำสอนเทียมเท็จต่างๆและดำเนินอยู่ในความจริงของพระองค์ ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องนะครับที่เราเองนั้นจะเดินไปด้วยกันในเส้นทางของพระเจ้าขอพระเจ้าอำนวยพรครับ